สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้นกล้านครกูนะครับ วันนี้พามาดูชวบนี่ครับ <laughs> ทำอะไรครับ
เด็ดดอกแคครับ
จ่าตือกับจ่าหมีครับวันนี้ โอ้ เห็ดคลิปครับ ดอกแค่ขึ้นดอกแค่ยังไอ้
หืม
ดอกแค่ยังครับเพื่อน
ดอกแค่เอา
ดอกแค่เอาครับจ่าตือบาจ่าตือดอกแค่ยัง
เอากันครับ
ดอกแค่เอาเอาเดเอาตั้งเกียร์นี่ครับ ลักษณะครับ ดอกแค่พวกนี้เขาหาเมืองไม่ยากครับทุกมือนี้ครับผู้ใดขี่รถเขาปั๊มปตทเห็นโหลด <laughs> อันนี้เอามาจากจากไสจ่ามีเป็นคนไปเก็บมา
อันนี้ไปเอามาใส่ครับเนี่ย หืม
ข้างพับครับ
อันนี้ไปเก็บมาจากข้าง
จ้าจือครับไปเอามาจ้าจือ
ข้างรถตัดข้างรถตัด <laughs>
อยู่ในเมืองครับเพิ่นกินบ่เป็นดอกคนเมือง
อืมคนเมืองกินเอาเป็นมันนอกไปพอกันเลย เขาเมืองกันเลยอดบ่ได้เลยครับ คันมือต้องเก็บมาหามันได้ มีแฟนคลับถามว่าเชฟคากิคือใคร นี่ครับ คากิครับโบกมือกันนะเบิกมือกันนะ
ผู้ใดครับถามผู้ใดถาม
นี่โบกมือ
มีคนถามอยู่สิ
<laughs> มีคนถามแฟนคลับถามว่าเชฟคากิเป็นใครคือเห็นแต่ตำแต่บักพริกแท้วะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเถื่อ นี่ครับบักขามขอเดียวนี่นะครับ เชฟคากิครับ
ได้ใส่แมสครับหรือบ่เห็นหน้า
อืมมื้อแลงจ่ามีสิพาไป ไปใส่ ใส่กุ้งบ่ไอ้ใส่กุ้งบ่มื้อแลง
อืม
ใส่กุ้ง
หาคนลงน้ำมันไหนอยู่
อยู่ทงอยู่ทาครับ อยู่ป่าอยู่เขา
เอออยากเห็นผีไต
อยู่ในวัด
ตอนกุ้งเนาะเออเด็กอยู่ไหลเลย
โอ้สอนกุ้งเหรอ
อยู่ไหล
<laughs> สอนแถวนี้ได้อยู่ไปสอนหมุนมันอยู่ในป่าโพด อันนี้เซตยังกินนี่ครับจ่ามี
หืม
ทำอะไรกินนี่ครับ โอ้เสียงกำลังดีเลยครับจ่าตือขาวขาวว่ะ
เฮ็ดขาว
ดอกแค่ครับแม่
แค่เอาครับ
ดอกเกียวก็จะสีขาวบุญรุน
ไม่ใหญ่มาเอาลวกวะเนี่ย
เราบ่ทันได้เฒ่าพอสิกิน ขมมันนี่ รสชาติของมันก็สิขมนะครับ หลายคนอาจสิเคยกินครับ ดอกแคนี่ นี่ครับแกะออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ บางคนเห็นแต่ว่าบ่รู้จักนะครับ เห็นแต่ว่ามันงามมือซื้อนี่ครับเขาเรียกว่าดอกแคครับ ดอกแค ดอกก็จะมีก้านยาวๆนะครับ ออกมา พองามนะครับ แล้วก็จะมี ดอกนะครับ ออกมาแบบนี้ด้านในก็จะมีเกสรนะครับ เกสรอาจจะมีแกะให้มึงนะ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นเกสรนะครับ ทางที่ดีกว่าว่าจะมีบ่หูดซิบ นี่ครับ เกสรก็จะมีเกสรอยู่สี่ก้านนะครับ แล้วเราก็จะดึงเกสรออกนะครับ เพราะว่ามันมันขมนะครับ เกสรมันก็ขม นี่ครับ ดูอีกดอกนึงนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปต้มนะครับ เอาไปต้มแล้วก็สิเฮ็ดป่น
ปิดกล้อง
แล้วก็สิป่น <laughs> นี่ครับ เกสรที่เราแกงมาได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สิป่นมื้อใดนี่ บ่ป่นง่ายหรอกที่เนาะ คากิ
ครับ
ซอยความมะกรูดนี่
นี่ครับเชฟคากิครับ
ครับ
ซอยเขา ขูดไป
พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งนึง นั่งขโมยอยู่พุ่น มีประโยชน์อิหยัง
เสียเลยวะ
อันนี้ โอ้นี่งามครับขาวจนพุ่นอยู่
ไม่ได้
ใต้ต้นใดครับ พี่โมครับ ใต้ต้นใดครับ
นี่ต้นมะพร้าวแห้ง
สวยมากเลยครับ
ไปมะพร้าวแห้งมาเฮ็ดกะทิกันนะบักละ
มันก็ไล่ขาผมปีนี้
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิป คลิปดอกแคครับ คลิปดอกแคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ไม่เสา
ให้ด้วยนะครับ
ไม่เสาไงหอดปะ
คากิ
เอามาทางทาง
บ๊ายบาย
โบกมือ
ไม่เสาหมดแดง